แล้วผมยังแถมอีกก็คืออันสุดท้าย เพื่อจะดึงพวก regional headquarter คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาลงทุนตั้ง production unit ในประเทศเราใน CMV เยอะแยะเลย ตั้งเยอะแยะเลย เขาก็อยากจะได้ที่หนึ่งเป็น headquarter เป็น regional headquarter ของประเทศในอย่างนี้ พูดจริงๆก็คือใน CMV รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะฮะ ดูแล้วเนี่ยถ้าถามว่าญี่ปุ่นอยากเอาที่ไหนเป็น headquarter คำตอบคือเขาอยากได้ประเทศไทยเป็น headquarter อยู่แล้วมันมีความสะดวกของชีวิตความสบายของชีวิต เราก็เลยบอกว่าถ้าใครก็ตามมาตั้ง regional headquarter ในเมืองไทยและให้บริการแก่บริษัทลูก ในภูมิภาคนี้ให้มีสิทธิ ได้สิทธิเหมือน international headquarter อย่างที่ว่าไว้ เพราะเราต้องการให้บริษัทเหล่านี้ที่เป็น regional headquarter เนี่ยเขาตั้งฐานค้าขายที่เมืองไทย ไอ้นี่จะเป็นส่วนที่ทำให้เมืองไทยกลายเป็น trading hub ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะฮะความเป็น trading nation เนี่ยมันก็คือเริ่มจาก ผลิตเกษตรมาผลิตอุตสาหกรรมมา service industry แล้วมากลายเป็น trading ซึ่ง trading beyond border เลยไม่ใช่ trading เฉพาะในเมืองไทยนะครับอันนี้คือสิ่งที่นั่นมา อันนี้เสร็จแล้วนะครับรอลงพระปรมาภิไธยอยู่พอลงพระปรมาภิไธยเสร็จแล้วคงประกาศตูมตามได้นะฮะแต่ขณะนี้มีคนยื่นมาขอ เป็น ตัวนี้15 รายแล้วในขณะยังไม่ทันประกาศนะยื่น DBOI ขอ15 รายแล้วพอประกาศคงจะยื่นมากกว่านี้นะครับ แล้วก็การมี trading activity มากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าโฉมหน้าของเศรษฐกิจไทยจะเริ่มมีแพลตฟอร์มใหม่ในการที่จะโตไปได้ นอกจาก2ตัวที่ทำไปแล้วเรียบร้อยแล้วผมแอบทำไปแล้วนะฮะคือคนอื่นไม่ค่อยยุ่งนักข่าวไม่ค่อยยุ่งเนี่ยทำสำเร็จดีนะ นักข่าวยุ่งทีไรไม่สำเร็จทุกทีเลย ก็อันที่3ที่จะต้องทำให้ได้คือสิ่งที่เรียกว่า Digital Economy Digital Economy เนี่ยมันแปลว่าอะไรก็อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการใช้ไอ้พวกระบบดิจิทัลเนี่ยเป็น Digital Economy ทั้งนั้นนะฮะ ก็ ลองดูอย่างนี้ ปัจจุบันเนี่ย ค่อยๆพูดไปมันจะซึมเข้าไปเองนะฮะ เราก็มีผมก็มีหลานคนหนึ่ง นี่จบสถาปัตย์จุฬามาถามว่าทำอะไรมันค้าขายทางดิจิทัลขายอะไรขายของเก่าคือโค้ดซื้อของที่คนใช้แล้วยิ่งได้ของดารามามันมาทำอะไรรู้ก็ขายทางนี้ออกก็เป็นอีคอมเมิร์ซอีคอมเมิร์ซคือขายสินค้าผ่าน แต่ e-commerce ของเราเนี่ยมันยังไม่มีระบบ payment ที่ดี ยังต้องไปจ่ายเงินที่ไหนไม่รู้นะยังทำไม่ดี อันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นคำว่า economy ของผมที่นี้ไม่ได้แปลว่าเศรษฐไม่ได้ว่าเศรษฐกิจนะ economy ในหมายเศรษฐกิจและสังคม ถ้าเรามีระบบโครงข่ายดีๆเนี่ยเราสามารถใช้ไอ้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์แก่คนทุกคนในด้านสังคมได้ นะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆยกตัวอย่างไป ถามว่าจะทำอะไรมั่งดีกว่า ค่อยๆเรียงไปเลยนะฮะ อันแรก National Broadband ขนาดนี้ เราจะเข้าช่อง ไปใช้ Digital Economy เนี่ยเราก็เข้าผ่านของ AIS ของ DTAC ของอะไรพวกนี้ที่มันเป็น band ของแต่ละเอกชนแต่ละรายหมดเลย และ capacity มันก็เล็กนิดเดียว เพราะทุกคนก็ลงทุนจำกัดที่เขาจะใช้เท่านั้นเอง แล้วก็ต้นทุนก็แพง capacity ของพวกนี้ขนาดนี้รวมกันเนี่ย มันแค่ 5%ของ maximum capacity เราจะทำได้ เราจะทำ national broadband ที่มีความใหญ่เท่ากับ 20 เท่าของไอ้ capacity ของ band ต่างๆ เหล่านี้รวมกันเลยนะฮะเป็น national broadband จะทำเลยนะครับ เข็มก็คือว่าจะให้ถึงทุกบ้าน ภายในปี 2560 ถึงทุกหมู่บ้านภายในปี 2559 นะแต่ขณะไม่ได้แปลว่าจะรอตอนนั้นถึงทุกบ้านนะขณะนี้มันถึงกรุงเทพทุกบ้านแล้วนะฮะแต่มันยังไม่ถึงจังหวัด เราต้องเอาให้แต่จังหวัด ไม่งั้นความเหลื่อมล้ำต่ำสูงจะเกิดขึ้นทันที เพราะไอ้ตัวดิจิทัลเนี่ยจะทำให้ความเจริญของคนที่เข้าถึงกับไม่เข้าถึงมันเริ่มต่างกันไปมากขึ้นอีกเรื่อยนะครับ รวมถึงการศึกษาด้วย ฉะนั้น National Broadband ที่จะทำวิธีทำผมประกาศไปแล้วคือเอาที่ทุกคนมีสายอยู่มารวมกันเป็นบริษัท ซึ่งเริ่มเจรจาแล้วครับ คิดว่าจะทำให้เสร็จได้ ที่ว่าถ้าเสร็จตัวนี้ได้เนี่ยทุกคนจะเข้าในคนไทยทุกคนจะเข้าใช้บรอดแบนด์นี้ได้ ในอัตราค่าเช่าที่เท่ากันนะครับ อันที่สอง Data Center Data Center ในขณะนี้รัฐบาล มีศูนย์ Data Center สำหรับแต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยงานเนี่ยมีทั้งหมด 112 แห่ง ไอ้ Data Center เนี่ยที่มันแพงก็คือ ค่า maintenance นะฮะ ค่า maintenance แล้วก็ มันแพงแล้วก็ เราแยกเล็กๆแล้วเนี่ย capacity แต่ละอันมันเล็กมันทำอะไรมากไม่ได้ วันนั้นแบงก์หนึ่งธนาคารหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะทำถ้าเขาจะทำ cloud service เนี่ยก็ต้องไปใช้ของออสเตรเลีย เพราะเราไม่มี center ใหญ่ cloud data center ใหญ่ที่จะใช้ cloud service ได้ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเราต้องมีทำให้ใหญ่ ทุกประเทศทำหมด อเมริกาทำ อังกฤษทำออสเตรเลียทำออสเตรเลียจาก 200 กว่า center ยุบมาเหลือ 10 center ตอนนี้เป็นต้น เราจะทำให้เหลือ1 center นะครับเพื่อเหลือ1 center แล้วความใหญ่ แล้ว center นี้จะไม่ใช้เฉพาะราชการนะ จะใช้เอกชนด้วย ความใหญ่ของมันจะทำให้การใช้ Data Center นี้ถูกลงนะฮะแล้วเมื่อมี Data Center แล้วมันก็จะมีคนที่เขาเรียกว่า วิเคราะห์คือข้อมูลเรามันมีเยอะ แต่วิเคราะห์ให้สะดวกสำหรับใช้การตลาดยังไม่มีแต่เราจะมีคนนะฮะอีกหน่อยคนต้องการจะค้าขายอีคอมเมิร์ซต้องการจะขายของแก่ผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าผู้สูงอายุเอาในกรุงเทพ ที่เกิน60เนี่ยมีคนสักกี่คนอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ยมันจะมีการวิเคราะห์ง่ายๆไปดึงมาใช้เพื่อ marketing เพื่อการค้าขายอะไรได้นะฮะ อันถัดไปก็คือเรื่องของ Gateway Gateway ไม่ต้องพูดอะไรขณะนี้เรามีอยู่2ช่องที่ออกไปเมืองนอกนะฮะอีกหน่อยต้องมีสัก10ช่องมันถึงจะสะดวก Gateway มีมากๆก็เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ Digital Banking มาแน่เพราะเอิญวันนี้นายแบงค์ไม่ค่อยได้มา ขณะนี้เราโอนเงินแบบระบบดิจิทัลอยู่แล้วมีคนเอาไม่มาคนเดียว มาเงินในระบบดิจิทัลอยู่แล้ว ผมว่าพอระบบนี้เสร็จเนี่ยขณะนี้มันคิดกันแล้วนะ อีกหน่อยเนี่ยทุกอย่างสั่งในดิจิทัลได้หมดมันจะมีแม้กระทั่ง digital branch digital branch คือสาขาลอยอยู่เนี่ย มีบัญชีนั้นหมดเลยนะฮะสั่งพวก retail ง่ายๆไม่ใช่เงินกู้นะสั่งจ่ายนู่นจ่ายนี่ง่ายๆได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วทุกอย่างจะสะดวกขึ้น อันที่จะช่วยได้มากคืออันที่เรียกว่า service รัฐบาลนะฮะรัฐบาลขณะนี้กำลังทดลองอยู่2เรื่องอาจจะมีเรื่องที่3ตามมาแล้วทุกคนแข่งกันนะครับ เรื่องแรกก็คือว่าเราหยิบบริการมา100 กว่าบริการใน100 กว่าบริการเนี่ยของ7กระทรวง ทุกบริการเหล่านี้จะต้องขอ อะไร สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านขอเหมือนกันเลย ต้องเตรียมต้องเซ็นไปให้กี่ก๊อปปี้ อีกให้ผมเวลาอีก7 เดือน เราจะ train ทั้ง7กระทรวง ใน100 กว่าบริการนั้น เมื่อคนมาติดต่อถือบัตรประชาชนมาใบเดียว ใส่เครื่องปั๊บ มันดึงมาให้เองหมดไอ้ใบต้องการไม่ต้องดึงอะไรมาอีกแล้วไม่ต้องเตรียมอะไรมาอีกแล้วนะฮะ ทำง่ายๆอย่างนี้ก่อน ทำง่ายๆความจริงเขียนโปรแกรมแป๊บเดียวเสร็จที่ มันยากคือต้องให้7กระทรวงไปออกกฎเกณฑ์เปลี่ยนวิธีทำงานและ ฝึก ข้าราชการให้ทำงานนั้นให้ได้และ7กระทรวงนี้รวมมหาดไทยด้วยนะแปลว่าทุกอำเภอ ใน7 เดือนข้างหน้าต้องให้บริการแบบนี้คนมาถึงบัตรใบเดียวปึ้มออกมาใบนั้นออกมาเอง นี่ผมให้เลขากฤษฎีกาตีความแล้วท่านบอกว่าไม่ต้องเซ็นด้วย เพราะมันออกมาจากเครื่องราชการอยู่แล้วเงี้ยเป็นต้นมันก็จะสะดวกขึ้นอะไรขึ้นผมทำง่ายๆอย่างนี้ก่อนเพื่อให้เห็นว่า ดูความพร้อมของราชการ ถ้าทำได้แล้วจะไปอันที่ยากขึ้น ไปชนิดที่ว่าอีกหน่อยขอยื่นทาง e ได้เลยนะฮะยื่นทาง e service ได้เลยแล้วก็ ไม่ต้องไปแล้วมัน approve มาเลยเป็นต้นนะฮะขณะนี้ของกระทรวงพาณิชย์ advance ที่สุดนะฮะ การขอใบอนุญาตบางอย่างคุณยื่นทางอีเมลแล้วได้แล้วเขาตอบทางอีเมลได้แล้วนะไปดูเอาละกันเดี๋ยวผมจะให้เขาโฆษณาให้มากขึ้น กระทรวง กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอตัวมาแล้วขอเวลา4 เดือน อีกหน่อยการต่อใบอนุญาตทั้งหมดยื่นทางอีเมล แล้วเขาจะตอบเลยนะฮะใบอนุญาตโรงงานทั้งหมดนะเขาจะทำแบบนี้ผมว่าโอเค4 เดือนก็4 เดือนเรากำลังใช้แบบนี้อยู่ และที่เราใช้แบบนี้เมื่อ National Broadband เสร็จเนี่ยทุกคนอยู่ที่ไหนก็กดปุ่มที่นั่นได้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของ Digital Content Digital Content ก็คือ พวกที่เขียนการ์ตูนเขียนแอนิเมชันเขียน movie clip อะไรพวกนี้นะฮะ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า Venture Capital ซึ่งคุณสมหมายตั้งแล้วนะฮะที่เรียกเป็น SME เนี่ยผมจะเอาขออันหนึ่งเป็นสำหรับดิจิทัล เขามีความสามารถเขาสามารถมาขอเงิน เงินที่เราลงไปเนี่ยถือเป็นหุ้น ศูนย์ศูนย์ด้วยกัน ดีแบ่งด้วยกันนะครับพวก digital content เนี่ยถ้าทำสัก5ละ10ลายดีสักลายก็คุ้มแล้วเพราะว่ามันดีไม่ได้คุ้มเลยนะครับก็จะลองดูเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่เขามีกำลังใจนะครับ แต่อันที่น่าสนใจมากคือประโยชน์ทางสังคม ประโยชน์สังคมมีหลากหลายแต่ผมจะยกอันที่เราจะเริ่มในเดือนกันยาอันนี้ต้องขอบคุณกระทรวงศึกษาไม่ใช่ขอบคุณทีมงานผมหรอก กระทรวงศึกษาเนี่ยโดยการศึกษาสำนักงานการศึกษาพื้นฐานเนี่ยเขามีสายไฟเบอร์ออปติกอยู่แล้วซึ่งเข้าถึงโรงเรียน 15,000 โรงเรียนแต่อีกหน่อยเขาอยากได้สายของเราซึ่งเข้าถึงทั้งประเทศนะฮะ เขากำลัง ปัญหาการศึกษาของไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพกับอยู่ที่ เมืองใหญ่หรอก อยู่ที่อำเภอรอบนอก คุณภาพของครูที่อำเภอรอบนอกซึ่งผมเข้าใจเข้าไปอย่างมากเลย หนึ่งครูไม่เพียงพอแล้วครูคนหนึ่งสอนหลายวิชาเลย นั้นความถนัดจัดเจนมันไม่พอนะฮะนั้นเด็กที่เรียนอำเภอรอบนอกเนี่ยถึงไม่เก่งเท่ากับเด็กที่เลยเรียนในอำเภอใหญ่หรือในกรุงเทพ เขาจะใช้วิธีเรียนทางอินเทอร์เน็ต วิธีเรียนอินเทอร์เน็ตทำยังไง ไม่ได้แบบสอน มีคนมาสอนแล้วก็เรียนกันเองไม่ใช่ เขาเลือกคนและเขาเลือกครูประมาณ80คนนี้นะฮะ5วิชา อังกฤษไทย คำนวณนะฮะ คำนวณแล้วก็วิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ ใน5วิชาไม่ได้ทุกบทเอาบทยากๆเอาบทยากๆมา พอถึงบทนั้นครับเนี่ยครูคนนี้สอนเนี่ยนะฮะ บทนั้นครูจะสอนแค่ครึ่งชั่วโมงเพื่อได้เนื้อหาสำคัญหมด แต่อีกข้างที่เรียนเนี่ยจะเป็นเด็กและครูประจำชั้น ครูประจำชั้นก็เรียนด้วยแต่เขาเตรียมอยู่แล้ว พอครูทาง ครูกลางสอนทางจอแล้วครูคุมให้เด็กเรียนตาม พอจบครึ่งชั่วโมง ครูคนนั้นเขาสอนต่อ เขาสอนต่อหรือเขาถามบางทีเขาแจกคำถามเขาถามเลย เป็นวิธีเรียนที่เขาทดสอบแล้วว่าได้ผลมาก ส่วนใหญ่จะเป็นแจกคำถามแล้วก็เฉลยกันนะ ได้ผลมากเด็กจะเริ่มเข้าใจทันที เพราะคุณภาพของเนื้อหาที่ได้มามันดีกว่า และครูพวกนั้นก็ยอมรับว่าเขาสอนครูสู้ครูคนนี้ได้ เพราะครู 80 คนคือครูที่ขึ้นชื่อว่าสอนเก่งนะ เขามันจะเริ่มกันยายนนี้ครับ 15,000 โรงเรียน นี่คือประโยชน์ของ digital network เขาบอกว่าเขาขอเรื่องนี้ไป ที่ network เราเสร็จทั้งประเทศ อันนี้จะไปทั้งประเทศหมดเลยนะฮะไปทั้งประเทศไป 40,000 กว่าโรงเรียนจะไปหมดนะ นี่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง ฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ทำไมผมถึง ลุกขึ้นมาบ้าตะโกนเรื่อง digital economy เพราะผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ ทั้งไม่ทางเศรษฐกิจอย่างเดียวนะ ทางสังคมด้วย ยังมีอีกเยอะนะฮะฝ่ายอุตสาหกรรม ในที่สุดอุตสาหกรรมทุกอย่างจะเริ่มมีชิ้นส่วน ที่เป็น embedded parts embedded parts แปลว่าอะไร คุณต้องให้เด็กเขียน หัดให้เด็กเขียนซอฟต์แวร์ให้เก่ง ในตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันไปฝังอยู่ในชิ้นส่วนนั้น ของเครื่องจักรนั้นหรือของรถยนต์คันนั้นเลย อันเนี้ยความสามารถในการเขียนเนี่ยเราจะมีแพลตฟอร์มให้เด็กเอามาเขียนแข่งกัน แล้วก็ให้เด็กพัฒนาขึ้นจนมันเก่งขึ้นมานะฮะของพวกนี้จะเกิดตามขึ้นมา ธุรกิจอย่างอื่น เกษตรเองผมคุยเรื่องตรีเกษตรแล้วตรีเกษตรเขาสนใจมากเลยเขาบอกว่าทันทีที่เรื่องนี้มันถึงทุกเมืองทุกบ้านแล้วเนี่ยนะเขาสามารถเอาราคาสินค้าเนี่ยใส่ราคาพืชผลใส่เข้าไปได้เลย ราคาพืชผล ราคาขายข้าวที่โรงสีนั้นเท่าไหร่เนี่ยใส่ไปให้ชาวนามีความรู้เพราะชาวนาบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ขายเขาไม่ได้ไปขายข้าวที่โรงสีนั่นหรอก พ่อค้าคนกลางมารับซื้อที่นาเขาก็ขาย แต่ทันทีที่เขารู้ถ้าขยับไปอีกนิดนึงมันได้ราคาสูงกว่าเขาก็จะไป มันประโยชน์มันมหาศาลนะ มันเป็นโครงสร้างใหม่ของชีวิตใหม่ ซึ่งเราควรจะฉวยโอกาส ของดีเราก็ปรับตัวเข้าหา ถ้าของไม่ดีก็อย่าไปปรับตัว แต่ถ้าไม่ปรับตัวเนี่ยแปลว่าเราสูญเสียโอกาสเป็นอย่างมากครับ นี่คือสิ่งที่เป็นโครงสร้างรองรับ Economy นะฮะ แต่ตัวที่เป็นแพลตฟอร์ม ใหม่สำหรับ Economy นั้นคือ 2 ตัวแรก 2 ตัวแรกคือความที่จะทำให้ประเทศไทยเป็น Trading Nation with Modern Industry นั่นเอง ชุดแรกคือชุด Modern Industry ที่ผมนำเข้ามาเพื่อให้ ทุกคนเข้ามาลงทุนในเมืองไทย ซึ่งกำลังมาวันก่อนเรื่องโพลิเมอร์เข้ามาลายและดีใจมาก เพราะโพลิเมอร์นี่ดึงยากมากนะ ถ้า Modern Industry เกิดขณะเดียวกันคนเริ่มตั้ง Headquarter กับ Trading Company ในเมืองไทย และค้าขาย อันนี้จะเป็นแพลตฟอร์มเรื่องค้าขาย คิดอีกตัวหนึ่งผมคิดว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนโฉมอย่างจริงจัง ทำครั้งนี้เนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้ทำเพื่อ ให้เกิดประโยชน์ให้สามารถเกิดประโยชน์ได้ในปีนี้ แต่ผมคิดว่าผมทำเพื่อให้ประเทศไทยมันไปได้นะสองเรื่องนั้นบอกได้เลยว่าเสร็จแล้วนะแล้วค่อยๆดูผลจะมาเองนะครับ digital economy ผมขอผลักดันต่อไปอีกปีหนึ่งก็แล้วกันครับขอบคุณมากครับจบแล้ว
ในมุมมองของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนะคะท่านก็ให้ความเห็นไว้ว่าภาพรวมเศรษฐกิจไทยตอนนี้ระยะสั้นไม่น่าจะเป็นห่วงแล้วแม้ว่าการส่งออกลดลงมากแต่ไม่น่าจะลดลงไปมากกว่านี้ค่ะขณะที่การบริโภคและก็การเบิกจ่ายนั้นมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ในระยะยาวน่าเป็นห่วงมากกว่าเนื่องจากว่าไทยไม่สามารถที่จะพึ่งพาการส่งออก 15-20% เหมือนในอดีตได้ก็คงจะต้องเป็นการบ้านต่อไปสำหรับตัวท่านเองนะคะในฐานะรองนายกรัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจและรัฐบาลว่าจะตีโจทย์นี้ได้อย่างไรเพื่อให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งต่อไปค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ Business Headline ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ